สวัสดีครับผมFATTER PAN RYAN PAG ครับวันนี้ที่มาคือเราไม่ได้หนีเรียนมาครับคือเรามีนัดฉีดวัคซีนตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 39ครับพอดีเรานัดฉีดตอน 3:30นะครับ แต่ว่าเรามารอเวลาที่จริงถามว่าบอกเลยว่าคนเยอะมากแต่ เพียงแค่ว่า คนมาเยอะแต่ว่าผมก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคนอื่น ก็คือคนมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมารอเวลานะครับ ตอนนี้ขออนุญาต พักตรงนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีนะครับตอนนี้ขอไปฉีดวัคซีนกันนะเพราะว่า นี่ทุกคน ครับเครื่องบินครับเครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินเดี๋ยวไปเจอกันหลังฉีดนะครับ เย้ออกมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ
วิ่งมาแล้วมันจะไปไหน ให้กูฟังไหนดีวะ
ไป
จอดแม่ง
จะกลับบ้านกันนะครับผม
ครับผมวิ่งล่างดีกว่า ติดบนสะพานเมื่อยจัดเลย
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายเจอกัน
มีศาลปกครอง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ
ไปรษณีย์